ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Mommy Teenews มาอัปเดตกับข่าวสุดปังกลุ่มนี้เลยนะคะจะได้รับเยียวยารวมไปเลยนะคะ เก้าพัน บาทติดๆกันด้วยซึ่งจะประกาศผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ นี้นะคะจะเป็นกลุ่มไหนนะเรามาเช็คกันเลยค่ะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตรนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะก็เปิดเผยความคืบหน้าว่าโครงการเราชนะจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะคะหรือกลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและได้แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ระหว่างวันที่ หก มีนาคมถึง สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยวิธีการตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์นะคะก็จะสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เลยนะคะหรือโทรไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทยเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง เลยนะคะ โดยสำหรับไทม์ไลน์ของกลุ่มนี้นะคะถ้าในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้คนเป็นคนที่ผ่านการทบทวนสิทธิ์นะคุณก็จะได้เงินดังนี้ค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ นะคะจะโอนครั้งแรกไปเลย แปดพัน บาทการที่เขาโอน แปดพัน บาทคืออะไรคะก็คือ ก็คือ เจ็ดพัน บาทแรกเนี่ยเป็นเยียวยาเราชนะรอบแรกนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้ไงคะกลุ่มนี้ถ้าเขาทบทวนเสร็จปุ๊บ เจ็ดพัน บาทเขาก็มาแล้วอีก หนึ่งพัน บาทสำหรับงวดสองที่เขาจ่ายในสัปดาห์แรกก็มารวมกันเป็น แปดพัน บาทในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ นะคะ ต่อมานะคะรอบที่สองวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสี่ โอนครั้งที่สองนะคะสนับสนุนเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทนะคะรอบนี้ หนึ่งพัน บาทค่ะรวมกับวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมก็เป็น เก้าพัน บาทเลยนะคะกลุ่มนี้คือปังสุดๆได้ก้อนใหญ่เลยนะคะ โดยวิธีใช้สิทธิ์นะคะสามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมจนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสี่ นอกจากนี้นะคะโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งเพิ่มเติมว่าสำหรับประชาชนกลุ่มที่แสดงความประสงค์ขอทบทวนสิทธิ์โดยได้ยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของปีภาษี หกสาม ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตของกรมสรรพากรภายในเวลาที่กำหนดรวมถึงกรณีที่ผลการทบทวนสิทธิ์ในกรณีอื่นๆที่อาจคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงก็สามารถตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ใหม่อีกครั้งได้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ เป็นต้นไปทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม หรือ call center ของธนาคารกรุงไทยนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สอง ได้เลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือเป็นข่าวดีนะคะมายินดีนะคะของกลุ่มนี้นะคะก็คือกลุ่มที่ไม่ได้ผ่านการทบทวนสิทธิ์นะคะสำหรับกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษหรือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะกลุ่มนี้คือถ้าทบทวนสิทธิ์แล้วได้นะคะสามารถเช็คได้เลยวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาถ้าได้นะคะเงินเข้างวดแรกไปเลย ยี่สิบสอง พฤษภาได้ แปดพัน นะคะแล้วอีกวันหนึ่งก็คือ ยี่สิบแปด พฤษภาคม หกสิบสี่ อีก หนึ่งพัน รวมเป็นทั้งสองรอบก็คือ เก้าพัน บาทเลยค่ะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ